ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงจัง ด้วยกับการปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้พวกเราและก็พยายามออกห่างจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งห้าม เป็นเสบียงที่ดีที่สุดที่ดียิ่งสำหรับเราทุกท่านทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ ท่าน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับวันนี้นะเราก็อยู่ในช่วง โค้งก่อนสุดท้ายของเดือนชาบานแล้ว เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้นนะครับ เราก็จะเข้าสู่เดือนรอมฎอน เป็นเดือนที่เราบอกว่าเป็นเดือนอันทรงเกียรติเป็นเดือนที่เราขมีขมันในการทำอามัลอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเดือนที่เราจะเก็บเกี่ยวผลบุญคุณงามความดีที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้เตรียมไว้ให้กับพวกเรา วันนี้ก็อยากที่จะนำเสนอนะครับ คุณงามความดี ที่เราจะต้องเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าสู่รอมฎอนนั่นก็คือ ความสำคัญ ของเดือนชาบาน ซึ่งหลายต่อหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าชาบานก็มีความสำคัญในเดือนนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว มันเป็นเดือนที่อยู่ใกล้กับรอมฎอนซึ่งพระรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกไว้ในหะดีษเช่นเดียวกันว่าบางทีบางครั้ง อาจจะมีหลากหลายคนหลงลืมในเดือนนี้ ไม่ได้ เตรียมตัวไม่ได้ให้ความสำคัญกับเดือนชาบาน ซึ่งเดือนชาบานในภาพรวมนะครับเราก็คงพอที่จะทราบว่ามีความสำคัญอะไรอย่างไรไปบ้างแล้วนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามัสยิดกอมะตุลมุอมินีนก็ได้จัดให้มีการ บรรยายนะครับเกี่ยวกับความสำคัญของเดือนชาบาน เราก็คงรู้ว่าเดือนชาบานเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ รับคุณงานการงานของเรานะครับที่เราได้กระทำไว้ในรอบปีบางครั้งมันอาจจะมีตกหล่นบางครั้งมันอาจจะมีพลาด หายไปบ้างนะครับ ในเดือนชาบานนี่แหละก็คืออีกครั้งหนึ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเก็บการงานของพวกเรา เป็นเดือนที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษให้กับเราในช่วงกลางของเดือนชาบานนะครับซึ่งก็มีหะดีษที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ บอกกับเราไว้ยืนยันกับเราไว้นะครับ ก็อยากที่จะ ให้เราเห็นถึงความสำคัญ แล้ว ให้เรา กระตือรือร้นด้วยนะครับที่จะทำตามแบบอย่างแบบฉบับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำไว้เป็นแบบฉบับในเดือนนี้ซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับการงานที่เราควรที่จะต้องปฏิบัติตามนั่นก็คือแบบฉบับที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำไว้เป็นแบบอย่าง ไม่ต้องมีการถกเถียงกันว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่จะถูกต้องไหมทำได้ไหมถ้าเป็นหลักฐานที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำไว้เป็นแบบฉบับและมีการรายงานที่ถูกต้องนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องยึดถือและนำมาปฏิบัติในเดือนชาบานเองก็เช่นเดียวกันนะครับมีหลากหลายกิจกรรมที่เราจะต้อง นำมาปฏิบัติเพื่อที่จะเตรียมตัวของเราด้วยสู่เดือนรอมฎอนซึ่งมันมีอะไรอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราคงพูดกันไปเรื่อยๆในคุตบะห์ในวันนี้ ก่อนอื่นก็อยากที่จะนำเสนอหะดีษนะครับที่รายงานจากท่านอุซามะบินเซดได้ กล่าวไว้นะครับว่า ฉันได้กล่าวถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าโอ้ท่านรอซูลฉันไม่เคยเห็นท่าน ขยันหรือทำการถือศีลอดสุนัตในเดือนใดเหมือนกับการถือศีลอดในเดือนชาบานนี้เลย ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ตอบว่าซาลิกัชชะฮรุยักฟุลุนนาสุอันฮุบัยนะรอญับวะรอมฎอนวะฮุวะชะฮรุนตุรฟะอุฟีฮิลอามาลอิลาร็อบบิลอาลามีนฟะอุฮิบบุอัยยัรฟะอุอามัลีวะอานะศออิม เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามนะซาอีท่านรอซูลบอกว่าเดือนชาบานเนี่ยมันเป็นเดือนที่ หลายต่อหลายคน หลงลืมมันนะซึ่งมันเป็นเดือนที่อยู่ระหว่างเดือนรอญับและเดือนรอมฎอน ซึ่งเราก็คงทราบกันดีนะครับว่าเดือนรอญับ บรรดาชาวอาหรับหรือแม้กระทั่ง ในยุคญาฮิลียะห์เนี่ยก็ให้ความสำคัญในเดือนรอญับและเดือนรอญับเองก็ถือว่าเป็นเดือนที่ พวกเขาจะต้อง หยุดอยู่กับที่นั่นถือว่าเป็นหนึ่งในเดือนอัชฮุรุลฮุรุมห้ามที่จะต้องออกรบห้ามที่จะต้องทำในสิ่งที่มัน ไม่ดีงามและพอมาสู่เดือนรอมฎอนก็เช่นเดียวกันก็เป็นเดือนที่ทุกคนให้ความสำคัญเพราะมีบทบัญญัติที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้ให้เรานั้น ทำอามัลอิบาดะห์ เพราะนั้นเดือนชาบานนี่ก็ถือเป็นหนึ่งเดือนที่บางคนอาจจะหลงลืมมันหรืออาจจะไปทำในสิ่งอื่นๆที่เขาจะต้องทำนะเพราะสองเดือนระหว่างนี้มันเป็นเดือนที่ เขาจะยุ่งอยู่นะครับ มันพระรอซูลบอกว่ามันเป็นเดือนที่อามัลต่างๆเนี่ยจะถูกยกขึ้นไปยังผู้อภิบาล แห่งสากลโลกอย่างที่ผมบอกไปนะครับการ เก็บรวบรวมอามัลอิบาดัตของเรานะประจำสัปดาห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้บรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยยกขึ้นไปในทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะและในรอบปีนะครับก็จะเป็นในเดือนชาบานนี่แหละที่การงานของเรานั้นจะถูกนำเสนออย่างพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระรอซูลก็ได้บอกกับท่านเซดว่าดังนั้นนะครับฉันจึงอยากที่จะให้อามัลของฉันเนี่ยยกขึ้นสู่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่ฉันนั้นถือศีลอดอยู่ เพราะนั้น จากหะดีษตรงนี้ เราจะเห็นได้ว่าอามัลอิบาดัตแรกที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกระทำและกระทำอย่างมากมายที่สุดในเดือนชาบานนั่นก็คือการถือศีลอดสุนัต ก็มีคำถามกับเราว่าวันนี้มาวันที่สิบห้าแล้ว นะครับเราได้เริ่มต้น วอร์มร่างกายของเราด้วยกับการถือศีลอดไหม นะเพราะเป็นแบบฉบับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำไว้ อย่างมากมายในเดือนชาบานนี้ เราได้เริ่มสักวันสองวันแล้วหรือยังและเราได้เตรียมตัวอะไรก่อนที่รอมฎอนจะมาถึงเราเรารู้อยู่แล้วว่าในเดือนรอมฎอนสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการถือศีลอด และการวอร์มร่างกายที่ดีที่สุดของเราก็คือการถือศีลอดสุนัตเพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าสู่เดือนรอมฎอนทำให้เราสามารถที่จะถือศีลอดในเดือนรอมฎอนได้อย่างสะดวกง่ายดายในสิ่งนี้เราทำบ้างแล้วหรือยัง หรือแม้จะเป็นกระทั่งอามัลอิบาดัตอื่นๆนะครับที่เราคิดว่าเราจะกระทำมันในเดือนรอมฎอน ไม่ว่าจะเป็นการอ่านอัลกุรอานไม่ว่าจะเป็นการบริจาคไม่ว่าจะเป็นการซิกรุลลอฮ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราวางตารางไว้ว่าเราจะกระทำมันในเดือนรอมฎอน หรือเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งนะครับที่เราจะเริ่มต้นมันในเดือนชาบาน อันเนื่องมาจากว่า ชาบานนั้นมันเป็นประตูไปสู่รอมฎอนเพราะนั้นวันนี้ถ้าเราจะถือบวชถ้าเราไปเริ่มวันที่หนึ่งรอมฎอนเลยนะครับแน่นอนหลายต่อหลายคนก็อาจจะผ่านประสบการณ์นี้มาแล้ว มันอาจจะหิวบ้างมันอาจจะเวียนหัวบ้างมันอาจจะโน่นนี่นั่นบ้างถ้าเราได้วอร์มร่างกายของเราก่อนที่จะเข้าสู่รอมฎอนมันก็จะทำให้เราเก็บเกี่ยวผลบุญคุณงามความดีในรอมฎอนได้อย่างง่ายดาย การอ่านอัลกุรอานในเดือนรอมฎอนเราตั้งใจไว้นะครับจะทำให้จบยุสนะวันละหนึ่งยุสจะทำให้จบสามสิบยุสนะครับในหนึ่งเดือนรอมฎอนหนึ่งวันก็หนึ่งยุส ถ้าเราไม่เริ่มปัจจุบันนี้นะครับไปถึงรอมฎอนเราอาจจะอ่าน ติดบ้างตะกุกตะกักบ้างหรือ ไม่รู้ว่าจะอ่านช่วงเวลาไหนเพราะนั้นตรงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการ คำนวณแล้วก็วอร์มร่างกายของเราดูซิว่าเราจะไหวไหมในเดือนรอมฎอนเราจะอ่านวันละยุสเราทำได้ไหม ดูอาที่เราคิดว่าเราอยากจะขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราได้ท่องเตรียมไว้บ้างไหมว่ามีต้นไหนที่เราอยากจะขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งพระองค์ได้บอกไว้นะครับผ่านพระรอซูลว่า ประตูสวรรค์ของพระองค์นั้นจะถูกเปิดขึ้นประตูนรกจะถูกปิดนะแล้วบรรดาชัยฏอนนั้นจะถูกล่ามโซ่ บางคนบอก มันจะล่ามยังไงนะบางทีฉันก็ยังทำในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย นี่คือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราไว้ว่าพระองค์จะให้คุณงามความดีทั้งหลายเกิดขึ้นในเดือนรอมฎอนแต่มันอยู่ที่เราเนี่ยแหละว่า นิสัยของเราของเราเนี่ยเราทำในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีงามได้หรือเปล่า ถ้าเราคิดว่าเราทำในสิ่งที่ดีงามได้นะครับแล้วฝึกฝนให้ดีอินชาอัลลอฮ์ ในเดือน รอมฎอนเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เก็บเกี่ยวคุณงามความดีต่างๆเหล่านี้ได้เพราะนั้นแล้วอยากที่จะ บอกพวกเราทุกคนว่านี่เป็นโอกาสดีที่เราจะได้เตรียมตัวเพื่อที่จะเก็บคุณงามความดีในเดือนรอมฎอนอย่าปล่อยเวลาให้มันผ่านไปนะครับฝึกฝนตัวเองซะ เราจะทำอะไรเรา จะปฏิบัติอะไรในเดือนรอมฎอนอีกสิบห้าวันจะเข้าสู่รอมฎอนแล้วเพราะนั้นเป็นช่วงโอกาสที่ดีที่เราจะต้อง ขมีขมันกับการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมนะที่อยากที่จะให้เรา ได้ เริ่มปฏิบัติกัน แต่สิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกระทำไว้ ในเดือนชะอาบานอย่างที่บอกไปนั่นก็คือการถือศีลอดซึ่งมีรายงานจากท่านหญิงไอชะรอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวไว้ว่าการรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะซูมุฮัตตานะกูลลายุฟติรวะยุฟติรฮัตตานะกูลลายะซูมฟะมาเราะอัยตุรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิสตักมะละซิยามชะฮรันอิลลารอมฎอนวะมาเราะอัยตุฮุอักตัรซิยามันมินฮุฟีชะอาบาน ท่านหญิงไอชาได้บอกนะครับว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านถือศีลอดกระทั่งพวกเราพูดกันว่าท่านจะ ไม่ละศีลอดเลย และท่านละศีลอดจนกระทั่งพวกเราพูดกันว่าท่านจะไม่ถือศีลอดเลย นั่นหมายถึงในหลากหลายเดือนบางทีท่านก็ถือศีลอดเยอะแยะมากมายนะครับบางเดือนท่านก็ไม่ได้ทำการถือศีลอดเลย และฉันหมายถึงท่านหญิงไอชะไม่เคยเห็นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดเต็มเดือนนะนอกเสียจากเดือนรอมฎอนเท่านั้น ถือว่าเป็นวาญิบนะครับที่เราจะต้องปฏิบัติท่านหญิงไอชะบอกว่าก็ไม่เคยเห็นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดเต็มเดือนเลยนะนอกเสียจากเดือนรอมฎอนและฉันก็ไม่เคยเห็นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดในเดือนไหนมากไปกว่าเดือนชาบาน นั่นหมายความว่าอีกสิบเดือนที่ผ่านมานั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ทำการถือศีลอดสุนัตแต่อาจจะปรับปลายบ้างอาจจะไม่ได้มาก นะครับแต่พอถึงเดือนชาบานท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะทำการถือศีลอดอย่างมากมายนี่ถือเป็นแนวทาง ปฏิบัติที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติเอาไว้เพราะนั้นก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้อง สืบสานต่อนะครับในเดือนชาบาน ว่าเดือนชาบานเป็นเดือนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดมากการงานของเราจะถูกยกไปต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านรอซูลเองยังอยากที่จะให้การงานนั้นขึ้นไปในสภาพที่ดีเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นแบบฉบับที่เราสามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้อย่างไม่ต้อง ตะขิดตะขวงใจอะไรใดๆใดๆเลย ทีนี้มาดูนะครับว่าทำไมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงทำการถือศีลอดในเดือนชาบานอย่างมากมายนะครับบรรดานักวิชาการก็ให้ความเห็นไปหลากหลาย ประการแรกก็บอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ถือ นะเป็นเพื่อนพร้อมกันกับภรรยาของท่านที่ผู้หญิงแน่นอนจะต้องมีประจำเดือนและบางครั้งก็ไม่สามารถที่จะ ใช้การถือศีลอดได้นะผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะมาใช้กันในช่วงก่อนที่จะเข้ารอมฎอนบางทีลืมไปบ้างหรือติดภารกิจบ้างหรือโน่นนี่นั่นบ้างนะพอเดือนสุดท้ายแล้วมันถือว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องถือศีลอดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ถ้าเกิดแม่บ้านของเรานะถือศีลอดชดใช้ก็เป็นหน้าที่ของเราด้วยที่เราจะต้องเป็นเพื่อนกับเขาถือเป็นกับเขาด้วยนะในเดือนชาบานก็ทำให้เราได้ค่าผลบุญคุณงามความดีตรงนี้ไปด้วยตื่นขึ้นมาทานอาหารซุฮ์ด้วยกันร่วมกันถือศีลอดสุนัตไปด้วยกัน แล้วก็อีกประการหนึ่งที่บรรดานักวิชาการบอกท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองเนี่ย ท่านเองอาจจะยุ่งนะกับภารกิจหลากหลายเช่นการออกทำศึกสงครามบ้างการออกไปดะวะห์บ้างนะในหลายๆเดือนท่านก็เลยไม่ได้ทำการถือศีลอดหรือบางเดือนท่านก็ไม่ได้ถือศีลอดอายามุลเบสจนครบท่านก็จะเหมือนกับมากอฎอชดใช้ในช่วงของเดือนชาบานนั่นเองนี่ก็คือสิ่งที่นักวิชาการได้บอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะทำการถือศีลอดในเดือนชาบานอย่างมากมายเพราะนั้นเราเห็นแบบฉบับแล้วเราเห็นแบบอย่างที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำไว้แล้วเพราะฉะนั้น ทำเลยครับลุยเลยครับนะครับเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันเราสามารถที่จะทำตามแบบฉบับได้ อันนี้มันมีประเด็นอยู่ว่า มีหะดีษต้นหนึ่งนะครับที่รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ บอกเอาไว้ว่า แท้จริงพระรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวเอาไว้ว่าอิซาอินตัศฟะชะบานฟะลาตะซูมู ท่านทั้งหลายอย่าได้ถือศีลอดนะครับเมื่อเข้าสู่ครึ่งของเดือนชะบาน หลายต่อหลายท่าน อาจจะสงสัยแล้วเอ๊ะเมื่อกี้ผมยังเชิญชวนให้ถือศีลอดอยู่เลยนะครับแต่มีหะดีษนี้มาบอกว่าเมื่อถึงครึ่งเดือนของเดือนชาบานและวันนี้ก็เป็นวันที่สิบห้าของเดือนชาบานพอดีเลยนะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามจากการถือศีลอดมันคืออะไรอย่างไร นะครับ บรรดานักวิชาการ ก็ได้ ให้ความหมายของหะดีษนี้ นะครับว่าการห้ามถือศีลอดเนี่ยนั่นหมายถึงการห้ามถือศีลอดตั้งแต่วันที่สิบห้าหรือสิบหกของเดือนชาบานเป็นต้นไป สำหรับผู้ที่ไม่ได้เคยถือมาก่อนหน้านี้เลยนั่นหมายถึงว่าต้นเดือนชาบานที่ผ่านมาท่านไม่ได้ทำการถือศีลอดมาเลยเนี่ยนะหะดีษต้นนี้กำลังเข้า ครอบคลุมตัวท่านอยู่ว่าไม่อนุญาตให้ทำการถือศีลอด ในสิบห้าวันของเดือนชาบาน บรรดานักวิชาการก็มีการขัดแย้งกันอีกว่าการห้ามตรงนี้เป็นการห้ามตะฮรีมหรือกะรอฮะ เป็นการห้ามแบบทำแล้วบาปหรือเป็นการห้ามแบบน่ารังเกียจทำก็ได้นะถ้าไม่ทำจะดีกว่า ส่วนใหญ่ก็จะให้ความเห็นว่าเป็นการห้ามแบบตะฮรีมนั่นคือห้ามปฏิบัติหลังจากที่ท่านผ่านสิบห้าวันไปแล้วและท่านยังไม่ได้ทำการถือศีลอดในเดือนชาบานเลย นะครับ แต่ก็มีอีกหลากหลายหะดีษนะครับที่มาขยายความว่าการถือศีลอด ในครึ่งหนึ่งของเดือนชาบานเนี่ยเป็นที่อนุญาตให้กระทำจากรายงานของท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เช่นเดียวกันนะครับได้กล่าวไว้ว่าท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลาตะกัดดะมูรอมฎอนบิซอมยามินวะลาวะลายามัยอิลลารอจุลุนกานะยะซูมุซอมันฟัลยะซุม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ บอกกับเรานะครับว่า ท่านทั้งหลายอย่าได้ทำการถือศีลอดหนึ่งหรือสองวันก่อนเดือนรอมฎอนนี่เป็นคำสั่งใช้คำสั่งห้ามอีกว่าอย่าถือศีลอดก่อนรอมฎอนนะหนึ่งหรือสองวันนอกจากผู้ที่ถือศีลอดอยู่แล้ว ก็จงถือเป็นตามปกติของเขาไปเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม หะดีษนี้ มาบ่งชี้ว่าพระรอซูลสั่งห้ามเราไม่ให้ทำการถือศีลอดก่อนรอมฎอนวันหรือสองวันด้วยเหตุผลอะไรครับด้วยเหตุผลที่บรรดานักวิชาการบอกว่ามันอาจจะเป็นไปได้นะที่บางคนอาจจะมีความมั่นใจว่าพรุ่งนี้คือรอมฎอนนะบางคนอาจจะไป ดูดาราศาสตร์มาแล้วว่าสภาพการการเห็นดวงจันทร์มีโอกาสเห็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เกิดมีฝุ่นนะทะเลทรายขึ้นมาเกิดมีฝนตกเกิดมีเมฆฝนมาบดบังทำให้ไม่สามารถที่จะเห็นจันทร์เสี้ยว ในเดือนรอมฎอนได้ บางคนก็เลยถือวิสาสะนะครับตั้งเนียดเลยว่าถ้าพรุ่งนี้เป็นรอมฎอนก็ให้การบวชของฉันนั้นเป็นรอมฎอนถ้ามันไม่ใช่ก็เป็นบวชสุนัตไปอย่างนี้คือสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สั่งห้ามเอาไว้เพราะฉะนั้นการถือศีลอดนะครับเราทราบอยู่แล้วว่ารุกลของมันคือสองสิ่งอันนี้การตั้งเจตนาและก็การงดเว้นจากการกินการดื่มเพราะฉะนั้นเจตนาของเราต้องแน่วแน่ว่าเราจะถือศีลอดอะไรถือศีลอด ฟัรดู รอมฎอนหรือจะถือศีลอดสุนัตนะครับตั้งมั่นอย่าไปตั้งลังเลอย่างนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งห้ามเอาไว้ และหะดีษตรงนี้ก็มายืนยันอีกว่าที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามก็คือสองวันนั่นเองก่อนที่จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนและหลากหลายหะดีษเราก็คงได้ยินนะครับที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดนะจนกระทั่ง เชื่อมต่อกับรอมฎอนเลยดังหะดีษที่รายงานจากท่านหญิง อาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้รายงานว่า กานยาซูมุชะบานกุลละฮูนะครับกานยาซูมุชะบานอิลลากอลีลา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ถือศีลอดในเดือนชะบานทั้งเดือนเลย และได้ท่านได้ถือในเดือนชะบานเว้นแต่เพียงส่วนน้อยเท่านั้นเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับตรงนี้บรรดานักมุฮัดดิซีนก็ได้อธิบายเอาไว้นะครับว่า หะดีษนี้บ่งชี้ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ทำการถือศีลอดในเดือนชะบาน ทั้งเดือนเลยบางครั้งก็ส่งต่อไปถึงเดือน รอมฎอนเลยนั่นหมายถึงว่าเชื่อมต่อถึงเดือนรอมฎอนเลยซึ่งในหะดีษก็บอกเอาไว้แล้วว่านะครับว่าสำหรับ คนที่ถือเป็นปกติอยู่แล้วก็สามารถที่จะถือการถือศีลอดแบบนี้ได้นะครับไอ้สองวันที่ห้ามเนี่ยถ้าเกิดวันนั้นมันไปตรงกับวันจันทร์พฤหัสที่เราถืออยู่เป็นปกติก็ไม่ได้มีการห้ามอะไรหรือเราถือมา เกือบทั้งเดือนอยู่แล้ววันนี้เราอยากจะถือแล้วก็พรุ่งนี้ก็ถือเป็นหนึ่งรอมฎอนด้วยการเนียดที่ถูกต้องนะครับนั่นก็คือพรุ่งนี้ก็คือรอมฎอนวันนี้ที่ฉันถือก็คือบวชสุนัตอย่างนี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ห้ามเอาไว้แต่ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจในส่วนใดก็ถือเป็นสิ่งที่ท่านรอซูลได้สั่งเอาไว้ว่าสองวันนะก่อนที่จะเข้าสู่รอมฎอนนะถ้าเราไม่มั่นใจถ้าเราไม่ทำมันเป็นปกติก็อย่าไปถือศีลอดซะ แต่ถ้าเกิดท่านถือเป็นปกติอยู่แล้วทุกจันทร์พฤหัสแล้ววันนั้นมันเป็นวันพฤหัสไปตรงกับวันสุดท้ายของการดูเดือนแล้วพรุ่งนี้อาจจะเป็นรอมฎอนอย่างนี้ไม่มีความผิดบาปเลยนะ นี่คืออีกหะดีษหนึ่งที่มาบ่งชี้ว่าการถือศีลอดในครึ่งหลังของเดือนรอมฎอนนั้น สามารถที่จะกระทำได้ นะครับแล้วหะดีษแรกล่ะ หะดีษแรกเนี่ยก็มีข้อกังขาอยู่นะครับที่ผมบอกว่าเมื่อถึงครึ่งเดือนแล้วเนี่ย ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ให้ทำการถือศีลอด ก็มีนักวิชาการส่วนใหญ่นะครับบอกว่าหะดีษเนี่ยเป็นหะดีษดออีฟนะมีสายรายงานที่อ่อนแอในบางส่วน ซึ่งก็ เราก็คงต้องเอาไปคิดกันว่าเราจะถือหะดีษนี้เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์หรือจะเป็นหะดีษที่ดออีฟนะครับเพราะว่าบรรดานักวิชาการหลากหลายรวมถึงท่านอิหม่ามนะวะวีนะครับก็ได้บอกว่าหะดีษเนี้ยเป็นหะดีษที่ถูกต้องนะครับตามสายรายงานที่ ท่านอิหม่ามบุคอรีได้ระบุเอาไว้นะครับว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์แล้วก็เป็นหะดีษของท่าน ท่านเชคบินบาสนะครับก็ได้บอกไว้ด้วยว่าหะดีษนี้ก็ถือว่าเป็นหะดีษที่ถูกต้องครบถ้วนตามหลักการถือเป็นหะดีษที่ ซอฮีฮ์ สุดท้ายนักวิชาการก็ได้มาอธิบายว่าหะดีษสองหะดีษเนี่ยมันเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราถือศีลอดนะครับมาตั้งแต่ต้นเดือนของเดือนชะบานแล้วเนี่ยหะดีษนี้ไม่เข้าเกี่ยวข้อง นั่นหมายถึงว่าจะทึกจะผ่านครึ่งหนึ่งของรอมฎอนไปแล้วก็ไม่มีผลเราสามารถที่จะถือต่อเนื่องไปได้ ทำไมถึงมีการเว้นวรรคไว้ว่าถ้าไม่ได้ถือมาตั้งแต่แรกแล้วพอมาถึงสิบห้าแล้ว ไม่ให้ถือ ก็อาจจะคิดได้ว่า นี่คือความสำคัญนี่คือโอกาสทองที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมอบให้กับพวกเรา นะครับเราซื้อตั๋วเครื่องบินนะประตูเครื่องบินยังเปิดอยู่แต่เรายังไม่อยากไปซื้อนู่นซื้อนี่โอเอพอเขาปิดประตูเครื่องบินบอกเราอยากจะขึ้นเครื่องบินทำได้ไหมล่ะครับมันก็ทำไม่ได้เสียโอกาสขาดโอกาสเช่นเดียวกันนะเรารู้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดอย่างมากมาย เราก็ต้องพยายามทำตามนะถือตั้งแต่ต้นเดือนจันทร์พฤหัสหรือเท่าที่เรามีความสามารถมันก็จะทำให้หะดีษที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเมื่อมาถึงครึ่งของเดือนชาบานเนี่ยมันจะไม่มีผลใดๆนั่นหมายถึงว่าท่านก็สามารถที่จะถือศีลอดต่อไปได้เรื่อยๆจนกระทั่ง หมดเดือนชาบานแล้วก็เข้าสู่เดือนรอมฎอนได้เลย แต่ถ้าเกิดท่านไม่ได้ถือนะครับแล้วท่านจะมาเริ่มถือในวันนี้ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะมองประเด็นหะดีษนี้ว่ายังไง นะแล้วบรรดานักวิชาการที่บอกว่าหะดีษนี้เป็นหะดีษซอฮีฮ์แต่ก็มีการขัดแย้งกันอีกว่าการตะฮรีมของท่านรอซูลตรงนี้มันเป็นตะฮรีมอะไรซึ่งบรรดานักวิชาการก็บอกว่ามันเป็นการตะฮรีมที่ ห้ามถ้าทำก็ถือว่าเป็นความผิดบาป แต่ถ้าเกิดเรามีความจำเป็นเช่นโอเคยังใช้บทไม่ครบเพิ่งมานึกได้อันนั้นก็วัลลอฮุอาลัมเป็นอีกส่วนเพราะฉะนั้นสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็อยากที่จะฝากเราทุกท่านนะครับว่ามันมีความสำคัญมันมีสิ่งที่เราจะต้องเอาไปเป็นแบบอย่าง นะในการดำเนินชีวิตของเราตลอดเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับรอมฎอนก็จะมาถึงเราวันนี้ก็อยากจะมีคำถามฝากตัวผมด้วยฝากทุกๆท่านในที่นี้ด้วยว่าเราพร้อมหรือยังนะครับที่จะก้าวเข้าสู่เดือนรอมฎอน อันทรงเกียรติ อันมีเกียรติที่เราทุกคนคิดว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้คุณงามความดีกับเราตรงนั้นแต่อย่าเพิ่งตายใจไปนะครับอีกสองอาทิตย์ก็ตามอีกสองอาทิตย์ก็จริงนะเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้เข้าสู่เดือนรอมฎอนไหมเพราะนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องวิงวอนขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราได้มีโอกาสได้ร่วมในรอมฎอนนี้อาจจะเป็นรอมฎอนสุดท้ายของเราก็ได้หรือถ้าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตากับเราก็ให้เราเนี่ยได้มีโอกาสอยู่ในรอมฎอนอันทรงเกียรติเนี่ยอีกหลากหลายรอมฎอน แต่ไม่ใช่ว่าให้เราได้ร่วมทุกรอมฎอนเลยแต่เข้าไปแล้วไม่เกิดผลอะไรเลยไม่เคยไปหยิบคุณงามความดีที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมไว้ให้กับพวกเราเลย ก็อยากที่จะฝากเรานะครับว่าเราผ่านมากี่รอมฎอนแล้วนะและทุกๆรอมฎอนที่ผ่านมานะเราได้เก็บคุณงามความดีอะไรที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเราบ้าง ปีนี้เราจะพยายามเก็บเกี่ยวให้มันให้ได้มากที่สุดได้ไหมคิดซะว่ารอมฎอนนี้เป็นรอมฎอนสุดท้ายของเราที่เราอาจจะมีโอกาส อยู่ร่วมกับมัน นะครับก็อยากที่ฝากทุกท่านไว้ในที่นี้แล้วก็ขอให้เราทุกคนนั้นได้มีโอกาสร่วม ในรอมฎอนปีนี้แล้วก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวค่ำคืนนะอันประเสริฐนั่นก็คือไลลาตุลกอดร์ที่มีความดีงามมากกว่าพันเดือน ได้ทุกๆท่านอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินคุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม